อันนี้พาน้องโยมามาหัดขับรถนะครับ
น้องไปไหนนะครับ
เอ้ามาได้ไงเนี่ย
พี่พี่
วันนี้หลาย ๆ คนก็รอชมซีรีส์ตอนสี่ทุ่มนะครับ ทางช่องวัน แต่ว่าพวกเราก็ยังคงถ่ายทำกันอยู่นะฮะ คงยาวไปถึงประมาณสักเที่ยงคืนได้ครับ เพราะว่าวันนี้เอ่อเป็นซีนที่จะต้องใช้รถแล้วก็ใช้ถนนเยอะเป็นพิเศษ สวัสดีโลก อ่า ป้าเริ่ม
ยังไม่เสร็จกันเลยนะครับ
ตาแล้วแต่ป้าจะแบบหยอดตาละ
ยังนะฮะ ม้วนไปอีกม้วนไปอีก เห็นอะไรอยู่ตรงนั้นปะ
อยู่ที่กองนะฮะ
นี่คนละ
คือไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
เรื่องอื่น
อุ๊ยทำไมพวกนี้หล่อกว่าดาราเราอีกอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องนี้เรื่องอะไรฮะ ลองดูสิ
นี่พระเอกใช่ไหมข้างบนเนี่ย
นี่พระเอกไม่ได้หรอกไปอยู่ด้วยกันนะ
แมวนี้เอามาจากไหนอ่ะ